ช่วงนี้ครับขอต้อนรับครูเจครับสวัสดีครับครูเจครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มีลูกศิษย์มาแนะนำอีกแล้วใช่
ครับผม
น้องออร์แกน คนนี้มีไฮไลท์ทีเด็ดอะไรยังไงบ้างครับคุณเจครับ
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวเราไปฟังเพลงก่อนไหมแล้วเดี๋ยวค่อยมา
ได้ฮะ
ดูว่าเป็นยังไงครับ
ได้เลยครับโอ้โหน้องออร์แกนนี่เขาบอกว่าผ่านมาหลายเวทีมากนะฮะแต่วันนี้จะมาโชว์เพลงอะไรเชิญชมทางด้านนู้นกับน้องออร์แกน
ครับผม
คงจะนานเธอรอเธอมารักคงจะนานให้เธอมาสนใจแต่ปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไปคงไม่ดีสักเท่าไรไม่เป็นไรถ้าเธอยังไม่พร้อมไม่เป็นไรเธอเรายังไม่คุ้นกันเรื่องธรรมดาเขาว่าอย่างนั้นมันยังไม่ถึงเวลาแต่ฉัน ไม่อยากรอถึงวัน ก็เธอจะยอมเปิดใจให้เรารักกัน ก็รู้และพอเข้าใจ ว่าเธออาจจะไม่พร้อมที่จะรักใครฉันเลยอยากจะขอรักเธอไปก่อนขอรักเธอก่อนไม่อยากเสียเวลาเธอรีบตามมาละกันวันนี้ขอรักเธอไปก่อนยังไงมันต้องมีสักวันรีบตามใจของฉันมาให้ทันเราจะได้รักกันสักที คงจะดีเธอวันหนึ่งเธอรู้ว่าในใจฉันคิดอะไรอยู่ก็ได้แต่หวังว่าถึงวันนั้นมันคงไม่สายเกินไปแต่ฉัน ไม่อยากรอถึงวัน ก็เธอจะยอมเปิดใจเรารักกัน ก็รู้และพอเข้าใจ ว่าเธออาจจะไม่พร้อมที่จะรักใครฉันเลยอยากจะขอรักเธอไปก่อนขอรักเธอก่อนไม่อยากเสียเวลาเธอรีบตามมาแล้วกันวันนี้ขอรักเธอไปก่อนยังไงมันต้องมีสักวันรีบตามใจของฉันมาให้ทันเราจะได้รักกันสักที ยิ่งปล่อยให้ฉัน รักเธอมากไป โดยที่เธอไม่คิดอะไร มันยิ่งทำให้หัวใจ เรายิ่งห่างใช่ไหม แล้วเมื่อไรใจเราจะไกลกันสักที ฉันเลยอยากจะขอรักเธอไปก่อนขอรักเธอก่อนไม่อยากเสียเวลาเธอรีบตามมาแล้วกันวันนี้ขอรักเธอไปก่อนยังไงมันต้องมีสักวันรีบตามใจของฉันมาให้ทันเราจะได้รักกันสักที
น้องออร์แกนนั่นเองครับสวัสดีครับ
น้องแกนะครับสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ครับสวัสัดี
บนะ
ับ
คุณนิกด้วยนะครับสวัสดีครูด้วยนะคร
ขอบคุณครูทั้งสองท่านด้านหลังด้วยนะคัรับเดี๋ยวเชิญน้องออร์แกนมานั่งพูดคุยกันตรงนี้กันเลยดี
บ
ได้
กว่านะโอ้โหเรียกว่าเสียงดีมากๆอีกหนึ่งคนเลยเรียกว่าครูเจนี่มีลูกศิษย์ฝีมือเจ๋งๆอยู่เพียบเลยนะ
ครับ เฮ้ย จานโต้เพลงนี้มันร้องยากนะ
ใช
ถ้าเกิดไม่แม่นโน้ตจริงๆนี่ร้องไม่ได้นะฮะ
่
มันไล่ไปหลาย
ใช่ครับ
step มากเลยนะมันไม่ได้แบบว่าร้อง
ใช่
ก็
เรื่อยๆ
เลือกเพลงของลูกศิษย์อีกคนให้ร้องของเก้ง
ของเก่ง <laughs> อ๋อ
<laughs> จะได้ช่วยกันโปรโมท
เก่งก็เป็นลูกศิษย์ครูเจด้วยโอ้โห
<laughs> จะได้ช่วยกันโปรโมท
นี่ไงล่ะ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะอายุเท่าไหร่แล้วครับน้องออร์แกนฮะ
<laughs> ครับ
14ครับ
14ใช่ไหมมันจะมีถ้าเด็กผู้ชายเนี่ยจะมีช่วงผันเปลี่ยนคือจะมีช่วงเสียงแตกเสียงอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้นี่เขาเสียงแตกยังฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ก็ตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างเสียงแตกอยู่ในระหว่างครับ
กำลังจะแตกใช่ไหมฮะ อ๋อมันก็จะ
ครับ
ใช่ครับ
มีช่วงน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะช่วงนี้นะ
ครับแต่เวลาเราฝึกเนี่ยเราสามารถฝึกให้ช่วงเสียงสูงเนี่ยมันยังคงอยู่ได้เราก็ต้องมา vocalize อย่างถูกวิธีแล้วก็รักษาเสียงแบบใช้เทคนิคอย่างถูกวิธีมันก็จะทำให้ข้างบนยังมีอยู่ครับ
เหรอครับ
โอ้แล้วอย่างน้องออร์แกนนี่ครูเจเห็นอะไรในเสียงของน้องเขาครับ
คือออร์แกนเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความสามารถทางการร้องเพลงเยอะมากครับเขาไปประกวดมาเพียบ
ครับ อย่างเช่นมีอะไรบ้างน้องแกนะครับ
The Voice ก็ไปมาแล้ว
เฮ้ย
อืม
ใช่ The Voice Kids นะครับ ใช่แล้วก็มีไปประกวดที่ไปได้รางวัลที่อะไรนะ
อ๋อ
สิงคโปร์ครับ
สิงคโปร์ก็ได้มา
โอ้นี่โกอินเตอร์ด้วยนะ
ที่นู่นที่ประกวดเยอะแยะเลย <laughs> ใช่ครับ
ไม่น่าเลยดูแบบว่าเจนจัดมากดูแบบ
<laughs> ใช่ครับ
ไม่ต้องใช้ดูมีประสบการณ์มากดูแบบว่าไม่ค่อยตื่นเต้นไม่ค่อยอะไร
ดูมีประสบการณ์
ที่คุณจะเห็นแววก็คือคุณจะรู้ว่าแบบเขาแบบ
เลย
เขามีเสียงเขามี
อ่า
voice แล้วก็เราสามารถที่จะช่วยทำให้แบบมันไปในอีก level หนึ่งได้
อืม
อืม
แล้วก็ดูเรื่อง performance จะทำยังไงให้มันเป็น เป็น performer มากขึ้น entertainer มากขึ้นแบบไม่ใช่แบบประกวดอย่างเดียวอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
ครับ
เรียกว่าหาเสียงที่ให้เป็นเอกลักษณ์ของเขา
ใช่ครับแต่วันนี้ยังเป็นเหมือนกับเป็น เขาเรียกว่ายังไม่ได้มาเจียระไนให้เต็มที่อย่างที่เราก็คือแต่มี potential
อืม
<laughs> ใช่ไหม
นะมีโอกาสพัฒนาไปได้อีกเยอะเลยนะฮะจากเสียงน้องคนนี้นั่นเองครับ
ครับ
นี่ขนาดไม่ยังไม่เจรไนนะ
เออ
โอ้โหร้องขนาดนี้
<laughs> มันต้องอีกนิดนึงครับต้องแบบใช่ไหมมันต้องให้เป๊ะ
แล้วงี้ถามส่วนตัวของออร์แกนนี่ชอบร้องสไตล์อะไรยังไงบ้าง
ออร์แกนเหรอออร์แกนก็ชอบร้องสากลนะครับแต่แกก็ร้องได้หมดทุกสไตล์นะ
อืมอารมณ์ประมาณนี้แล้วได้มาอยู่ในคอร์สนี้กับครูเจแล้ว
<laughs>
มีการพัฒนาตัวเรายังไงได้จากตรงนี้บ้างฮะ
ก็ ก็ได้เยอะนะ
อืม
ก็คือเหมือนแบบ อย่างที่เราแบบร้องเขาเรียกว่าอะไรอะร้องแบบ ไม่ค่อย ดีไม่ค่อยมีอารมณ์ก็ครูเจก็จะช่วยปรับให้มันดูมีอารมณ์มากขึ้น
คือครูเจช่วยทำให้เรามีอารมณ์กับเพลงมากขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม นะครับก็นะฮะ
เออนะเจ๋งเลย
เข้ามาอยู่ในโปรเจกต์ Artist Training Project ด้วยนะฮะอีกครั้งหนึ่งนะฮะครูเจครับโปรเจกต์นี้คือ
ครับ
เป็นการคัดเลือกเด็กๆเข้ามาเรียนยังไงครับ
ก็ครูเจก็จะออดิชั่นสำหรับเด็กที่อยากจะมาเรียนโปรเจกต์นี้เพราะว่าคนที่เข้ามาเรียนเนี่ยเราจะให้ทำทุกอย่างเหมือนกับที่เราสอนศิลปินเลยนะครับแล้วก็เรามามีไปออกแสดงมีแต่งเพลงมีเรียนร้องเพลงและมีเรียนเปียโนมีเรียนกีตาร์มีทุกอย่างเลยเอาให้
ครับ ครับ
groom ให้แบบออกมาได้เยี่ยมที่สุดแล้วก็เมื่อทำเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะมีซิงเกิลออกให้ของแต่ละคนที่แต่งกันเองใช่ครับ
อืม
เนาะเป็นโปรเจกต์ที่ดีฮะเพราะว่าเท่าที่คุยกับทุกคนที่ครูเจ พามาเปิดตัวกับคุณผู้ชมเนี่ย
อืม
ทุกคนก็พูดไปในทางเดียวกันว่าไม่ได้เหมือนการประกวดหรือใดๆทั้งสิ้น
อืม
นะถึงแม้ว่าจะมีการก็เรียกว่า test หรือว่ามีการแบบว่า เค้นคัดศักยภาพออกมาก็จริงนะในการปั้นหรือว่า
อืม ครับ
เสริมสร้างให้ไปต่อในการเป็นศิลปินแต่ว่ารูปแบบก็จะเหมือนเป็นแบบว่า
ใช่ครับเพราะ มันเป็น artist
มานั่งเรียนกันสนุกๆอารมณ์ประมาณนี้
ใช่ มันเป็น artist development program ที่แบบมีตั้งแต่ต้นจนจบเห็นผลงาน
อืม
คือ เมื่อก่อนที่คุณจะรู้สึกว่ามันจะมีที่อื่นที่เวลาเขามีเขาจะมีเป็น develop เฉยๆแต่ว่ามันไม่มี channel ไปต่อ
อืม
ของเราเนี่ยเรารู้ว่าเราทำเสร็จปุ๊บเรามีไป ไปหลายไปต่อมีต่อยอดได้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
หลายแบบหลายแนว
คือไม่ได้เรียนแล้วก็ให้มันจบไปแค่นั้น
ใช่ ใช่ครับ
เรียนแล้วก็มีช่องทาง
ครับนี่คือเป็น วัตถุประสงค์ของครูเจครับ
นั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะวันนี้
นะฮะ
ครับ
ที่ครูเจพามาให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับหนึ่งเสียงดีๆครับในอนาคตนี่ก็
เก่งมาก
ไม่แน่จะได้เป็นหนึ่งศิลปินอีกหนึ่งท่านเลยสำหรับน้องออร์แกน
ครับผม
นั่นเองครับ
นะฮะน้องออร์แกนครับให้พูดถึงเพื่อนๆที่ดูอยู่หน่อยฮะอยากจะให้เชิญชวนเพื่อนๆมาเข้าร่วมในโปรเจกต์นี้หรือว่ามีโปรเจกต์ต่อๆไปดีๆเนี่ยนะฮะอยากจะให้เชิญชวนนิดหนึ่ง
ก็โปรเจกต์นี้นะครับก็ คือ คนที่ร้องไม่ค่อยเป็นมาโปรเจกต์นี้ออร์แกนว่าร้องเป็นแน่นอนเชื่อออร์แกนเป็นศิลปินเลย
คือไม่จำเป็นต้องเก่งมาก่อนหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม ไม่สนุกกับกล้องได้ด้วยนี่เป็นการก็เป็นส่วนหนึ่งที่ครูเจก็เสริมสร้างอารมณ์ให้กับน้องออร์แกนได้
เออ
อันนี้ไม่ได้
มีอารมณ์ นะครับ
อันนี้ไม่
ต่าง
คิดเอง
ได้เสริมอันนี้เป็นออร์แกนเอง
ๆโอเค
กำลังมันกำลังมัน
นะก็ใครสนใจครับก็มาติดตามโครงการดีๆแบบนี้กันได้นะเน้นย้ำอีกครั้งก็ถ้ามาด้วยตัวคุณเอง
ครับ ครับ
ก็ไปได้ที่ g vocal ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับชั้น4 grammy ครับผมฮะ
นั่นเองครับ
ครับผมอ่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะทั้งนอแกนด้วยนะฮะแล้วก็ครูเจด้วยนะครับที่มา
ขอบคุณมากนะครับสำหรับ
ร่วมรายการกับเรานะครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยช่องทางรับชมที่หลากหลาย ทางกล่อง GMMZ ที่ช่อง 51 หรือรับชมผ่านทางสัญญาณดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 60 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์ สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน โดย search คำว่า GMMZ ทั้งในระบบ iOS และ Android GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี